ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมไปชัยกับเมียตำตะลอนกินเที่ยวครับผม วันนี้ไปชัยจะมาตำขาไก่ มาม่าครับผม เอาเผ็ดๆแซ่บๆเลยครับ ตำใส่พริกแห้งน้ำครับผม มี ถั่วฝักยาว กับหอมใบเลื่อยครับพี่น้องใส่น้ำกันครับผม แถบมะเขือเทศ มีน้ำกำลังเดือดรอลวกมาม่าพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ให้สุกพอเด้งๆจังหน่อยครับผมก็ต้องให้มันสุกหลายนะครับ เอาแล้วก็เอามาพักไว้ให้มันเย็นลงจังหน่อยครับพี่น้อง กระเทียมประมาณกำนึงครับผม ตามด้วยพริกแห้ง ใส่น้ำตาลประมาณสองช้อนครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้มันกระเด็นนะครับ ตามด้วย พริกขี้หนูครับผม บอกเลยได้กินกับเผ็ดแล้วพี่น้อง ใส่บักเลนครับผม ตามด้วย บักนาว เอาถั่วใส่น้ำครับพี่น้อง บ่ต้องตำให้แหลกครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับผม ประมาณทัพพีนึงครับ ปลาร้าเข้มข้นขนาดเลยพี่น้อง ประมาณสองทัพพีครับผม ขาดไม่ได้คือน้ำตาลปี๊บครับพี่น้อง ประมาณประมาณช้อนนึงครับ ตามด้วยผงนัวครับผมใส่หลายแซ่บหลายนี่ก็ได้ จัดไป โอ้ยเครื่องพี่น้อง ครับเพราะว่าแบบนี้ เดี๋ยวเติมเปรี้ยวนะครับพี่น้อง เพิ่งเอาโรเดอร์พี่น้องเด้อ บอกเลยแซ่บมาก ตามด้วยมาม่าครับผม ตามด้วยขาไก่ครับผม ต้องเรียกสุภาพจักหน่อยครับพี่น้อง หอมใบเลื่อยครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับบ่บาดนี่ แซ่บๆเลยครับผมมา กินตำมาม่าใส่ขาไก่ครับพี่น้อง เผ็ดๆแซ่บๆนี่ครับ แล้วแล้วครับผม แซ่บๆเลยเผ็ดๆเดี๋ยวตัดใส่จานนะครับผม บ่บาดนี้ เป็นอัน เสร็จสิ้นแล้วครับผม ตำมาม่าใส่ขาไก่ เผ็ดๆแซ่บๆแล้วผมตอนเที่ยงครับพี่น้อง มามาครับผม บ่ต้องลองลำทำเพลงอะไรพี่น้องเดี๋ยวค่อยพบกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้พอใส่น้ำลายไหลแล้ว เดี๋ยวกันพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องจังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามไม่ใช้กับ มีตำตลอดกินเที่ยวนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องอะไรครับผมกับคลิปนี้พ่อใส่ก็ขอสวัสดีครับ